สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคุณอภิวัน ชื่อเล่นชื่อ นินจา ชั้นป หนึ่งทับสามเลขที่สิบเอ็ด คำถามนั่นก็คือ สบู่ทำสบู่เหลวล้างมือ สิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ หนึ่ง สบู่ สอง กะละมัง สาม ทัพพี สี่ ที่ปั๊ม ห้า น้ำร้อน หก ที่ขูดสบู่ อันดับแรกเราต้องขูดสบู่ให้ให้ละเอียดก่อน
พูดแรงๆเออ
หลังจากที่เรา หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้ว เราก็จะค่อยๆเทน้ำร้อน
อ่า
และก็คนให้ละลายจนหมด เวลาคนต้องใช้เวลานานสมควรนะครับ หลังจากที่ละลายแล้ว ต้อง ต้องใช้เวลา พักให้เย็นก่อน และละลายแล้วก็ใส่ขวด เมื่อสบู่เย็นแล้วผมก็จะกรอกใส่ขวดครับ สบู่เหลวที่จะทำมาจากสบู่ก้อนก็ทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาล้างมือให้ดูครับ อืม
ปั๊มอีกนิด ปั๊มอีกนะ ปั๊มให้โชว์อีกนิด อืม
มันร้อน
อ่า
<laughs> มันร้อนไหม แล้วก็เสร็จแล้วครับ ผมขอจบคลิปในการทำสบู่เหลว รอบนี้ครับ สวัสดีครับ